เปิ้ลสตาร์หรือทางเหนือเรียกว่า แอปเปิลเมืองนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูครั้งแรกนะ ที่ภาคอื่นมีหรือไม่มีอย่างไรเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ลองกันเลยลองผ่าดูเนาะ มันจะนิ่มๆนะครับมันสุกอะ ครั้งแรกนะแอปเปิลเมือง เดี๋ยวตัดออกนะ สีม่วงๆนี่กินได้ไหมเด้อ
ได้
เนี่ยนะ
อืมได้ดิ
อย่างนี้นะ
อืมใช่
ดูเม็ดมันก่อน เม็ดมันจะยาวคล้ายๆกับ ละมุดอะครับ เนื้อมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือหยิบนะครับลองชิมดูอันนี้กินได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ได
มันจะมียางนิดๆนะฮะ
้
มันเหมือนลูกพลับ รสชาติมันหวานๆนุ่มๆเหนียวๆนะหอมๆนะถ้ามีสุกมันจะยิ่งหวานนะแล้วก็เป็นข้าวสุกมาแล้วก็ตัดไปด้วยนะ มันเป็นลองชิม หวานครับ ใครกินแล้วหรือใครอยากกินนะครับคอมเมนต์มาได้แอปเปิลเมืองหรือทางภาคกลางเรียกว่าแอปเปิลสตาร์ อร่อยครับ